งามงามงาม สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีตอนเช้าเนาะ นี่มาอัปเดตสวนพี่น้อง ว่าฉีดไปแล้วมันงามอยู่บ่ งามพี่น้อง ใบมันบ่กูดแต่เนาะ ใบมันเริ่มไหม้ออก แบบว่าเขียวขึ้นกว่าเก่าเนาะ อันที่จริงมันเขียวตั้งแต่แลงเมื่อวานนี้พู้นน่ะเด้อเนาะพี่น้อง มันบ่ได้เขียวญ้อนเราใส่ฝุ่นได มันเขียวแบบว่าญ้อนฉีดเนาะ อันนี้ มันเริ่มเขียวแล้วสิรดน้ำตอนเช้าอีกเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี เม้นว่าสองสามมื้อฉีดเทื่อหนึ่งเนาะ สามมื้อสี่มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ฉีดหลังรดน้ำแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็ สวยๆแหละพี่น้องรด ฉีดก็บ่ได้รดน้ำดอก รดน้ำแล้วแหละ นี่ สิให้แม่เบิ่งต้นเหลืองๆ ต้นที่มันเหลืองในคลิปเมื่อวานนี้ นี่ก็เริ่ม ตอนทำอิฐมันกูดเขาเนาะ มันก็เริ่มอันนี้ออกมาแล้ว ถือว่าดีเนาะ ดีต้นนี้ จากที่มันเหลืองๆนะพี่น้อง จนมันเขียวขึ้นนะเนาะ มันเขียวขึ้นตั้งแต่แลงวานนี้แล้วพี่น้อง บ่แม่นมันสีเขียวญ้อนมื้อนี้นะ แต่มื้อนี้หั้นมันเขียวงามกว่าเก่าอีกหน่อยนึง นี่ ข้าวโพดเราก็ฉีด นี่แม่แช่ข้าวปลูก อืม งาม ถือว่างามงามงาม ผ่าน นี่พี่น้อง ก็เขาอันนั้นหมดเนาะ หมดแดงมันก็ยังมาคือเก่า แต่ว่า นั่นดิ สิเอาแพบมาใส่เอา มี เอฟ ซี เม้นว่าให้เอาแพบเนาะ ก็บ่อื้อก็เกิดหลายเลยพี่น้องแถวนี้ เพราะว่าเอาเศษอาหารมาเทใส่ขาเด้ตอนนั้น มันมีในบักอื้อในอันนี้ มันก็เกิด ตัวนี้สิเฮ็ด ปุ๋ยเนาะ เศษอาหารเด้พี่น้อง เศษตัวเราล้างจาน เศษผักอิหยังหั้นแหละเนาะ เอามาไว้จั่งซี้ แล้วก็สิเอา เมียเลาสิเฮ็ดให้เหม็นเหม็น เหม็น กกข้าวโพด นี่เด้ หมดกะ ยังจออยู่คือเก่าเดี๋ยวแผบเบิ้งเอาแผบมาหดมื้อนี้ หดน้ำเดี๋ยวต้องเสียแผบมาใส่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี เอฟ ซี เมนว่าให้เอาแผบมาใส่เนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็สิหนาวแน่เนาะ ตอนเช้า หนาวกว่าซุมื้อ เมื่อวานนี้บ่หนาวปานใด นี่ หมดมันก็ยังจออยู่ เดี๋ยวสิเอาแผบมาใส่แล้วแหละ หดแล้วหดแล้วก่อน ข้าวโพดเท่ากับเกิด ตัวนี้ได้ฟังอยู่บ่ โอ้นี่ ต้นอันนี้เนาะ มันเป็นต้นดันเตา เอฟ ซี เห็นว่าเป็นต้นดันเตาเนาะ นี่ ทางฝั่งไทยเอิ้นต้นดันเตา บางงานนี่ไก่เข้ามาพี่น้อง ไก่ไม่เหยียบมัน เดี๋ยวสิรดน้ำก่อนมื้อนี้ เด้ นี่ ต้นดันเตา ไก่เหยียบ ยอดมันหักเฉย ไก่มันบินเข้ามา เพราะว่าลูกมันเข้าแล้วมันก็เข้าหั้นนะ มันก็บินเข้ามาตามลูกมัน นี่ข้อยเก็บ ขี้วัวมาอีกแล้ว เก็บมาไว้เนาะพี่น้อง ใบทุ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 บ แล้วก็ใส่ นี่ผักหอมบัว ไก่เขี่ยได้ดิ มีแต่ห้อยไก่ ไก่มันเข้ามา มันบินมา ก้มอื้อเกิดร้ายโพดบัดนี้ เกิด ร้าย พอหวานร้าย เอาขี้อันนี้มาใส่ เอ๊ะหมกถั่วตัวนี้ก็เกิด ตัวนี้หมกถั่วขาวหมกถั่วตัวปีใหม่เอาให้ คนละพันธุ์กัน นี่ เริ่มเกิดไปได้พี่น้อง ตัวนี้ไปใส่ละ อ้าว หางเอ้ย เกือบหัก หักแล้วบ่จักหักแล้วอีหลีอย่างมัน มีหลายเม็ดอยู่ หม้องนี้ก็ใกล้เคียใบยานางหมด ไก่นี่ มันเข้ามาตั้งแต่เราบ่เห็น ผักชีก็เกิดละ นี่ เอาฝุ่นมาใส่เลยพี่น้อง ฝุ่นเขาอะนะ ฝุ่นขี้แกบ ผักชีหั้นบ่หลายปานใด เพราะว่าในมันน้อย บ่พอถุง ถุงมัน ในถุงในมันหามันบ่หลายเนาะ อย่างมัน เดี๋ยวมันเกิดเราก็เอาแนวมัน ผักตังโอบ่เกิดซ้ำพี่น้อง บ่ทันเกิดบ่ คือเงียบอยู่ ตังโอนะ ตังโอได้นานตัวนี้ ฟังเบิ่งมันสิเกิดอยู่บ่ คันบ่เกิดเอามาหว่านใหม่ ซุมนี้ก็เกิดจ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ หัวสิไคก็เป็นอยู่บ่เด้ คือตายอยู่ เป็นอยู่ดอกเนาะหั้นเดะ เด้ ตัวนี้หน้าแซงอยู่ นี่ให้น้องเบิ่งหน้าแซง คนเขาเฮ็ดหน้าแซง เขาทางแปลนเบิดแล้วพี่น้อง ยามแล้งสิแปลน ยามฝนสิรกแหน่ เพราะเขาบ่ค่อยเฮ็ดนาปานใดยามฝน เฮ็ดแต่ยามหน้าแล้งนี่หลาย รดผักก่อนพี่น้อง ตัวนี้หัวสิไค อันนี้ยาเส้น <laughs> ที่เราซื้อมาโลหนึ่งเนาะพี่น้อง ซื้อแบบปุกมา ซื้อแบบปุกๆหั้นนะ นี่ก็ตัวเราต้มไว้ ก็มียังแช่ไว้อยู่เนาะพี่น้อง เอาไว้ใช้ต่อไป มี เอฟ ซี เม้นว่าบ่ให้ใช้แนวนี้เนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปเซเนาะพี่น้อง เราบ่มี แล้วมันบ่มีขายหั้นนะ ก็เลยเอาแบบนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะมันเป็น มันเป็นยาธรรมชาติหั้นนะ มันก็สิบ่เฮ็ดให้พืชตายดอก ก็รดแล้วแหละพี่น้อง การให้น้ำนะ เราก็ให้เช้าแลงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่ได้ให้มื้อละเทื่อดอก ถือว่าน้ำมันก็เพียงพออยู่เนาะ ใบมันก็เริ่ม มันคือแบบว่า มันเป็นต้น มันแข็งแรงขึ้นว่าซั้นซะ จากเมื่อวานนี้มันเป็นต้นที่แบบว่าอ่อนแอเนาะ มันคือแบบว่าอ่อนแอ ง่ายหั้นแหละ ใบมันก็เริ่มกูด แบบว่าเริ่มกูดเข้าหั้นนะ จากเมื่อวานนี้ค่ะ บัดมื้อนี้มันก็เป็นใบที่แบบแบนได้เต็มที่เนาะ แบบว่าแผ่ออกได้เต็มที่ว่าซั้นซะ นี่ หดแล้วแหละ เราให้น้ำก็เช้าแลงเนาะ ดินน่ะเป็นหยังมันเป็นจั่งเป็นดินเป็นก้อนจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าข้อยสับบ่ละเอียดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าที่สับให้ละเอียดมันก็เมื่อยเนาะ แล้วก็หนึ่งก็การที่สับบ่ละเอียดนะก็เฮ็ดให้ดินมันบ่แน่นเนาะ เวลาเราฝังเม็ดเข้าไปมันก็เฮ็ดให้อากาศระบายเข้าได้หั้นนะ อากาศหรือว่าแสงแดดก็เข้าได้ง่ายเนาะ มันก็เฮ็ดให้เม็ด เม็ด เม็ดพืชนี่โต อันน่ะขึ้นได้ไวว่าซั้นซะ อินดี้อย่าสิเหยียบบักถั่วเลย อินดี้ มันก็เฮ็ดให้เม็ดพืชมีอากาศเข้าไประบายได้ง่ายเนาะ เฮ็ดให้เกิดไว โหดแล้วแหล้วพี่น้อง ก็สิไปหาเฮ็ดแลง กินข้าวกินน้ำ งามงามถือว่าผ่าน อินดี้อย่าเหยียบต้น อินดี้อย่าเหยียบเด้อ เบิดเช็ดเช็ดเช็ดไปเบิดบักถั่วกู อินดี้อย่าใบหัก อืมบักอินดี้เดี๋ยวกกเดียวนี่มันก็ไม่เหยียบซ้ำว้าไปใส่อีแม่สิเฮ็ดหยังเดะ ซั่วเขียดบ่จัก นี่ก็เป็นเศษอาหารเนาะพี่น้องที่เราอันนะ ที่เราสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ด เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง